ค่ะสามีเขาทำงานกลางคืนนะคะ
ค่ะ
เขาทำงานเกี่ยวกับบาร์เนี่ยค่ะหนูก็เคยมีอาการทางจิตมาก่อนแล้วก็จะจินตนาการว่าเวลาเขากลับมานอนกับเราก็จะเห็นแต่ภาพตอนที่เขาอยู่กับคนอื่นนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลาเขากลับมาหนูรู้สึกไม่มีอารมณ์แล้วมันเบื่อค่ะ
อืม
อืม
ก็จะพูดกับเขาว่าอย่าเข้าใกล้ได้ไหมเบื่อเขาบอกว่าทำไมพูดอย่างนี้เพราะว่าปกติไม่เคยพูดอย่างนี้ค่ะ
อืม
ครับ
อืมค่ะที่เมื่อกี้บอกว่าเคยมีอาการทางจิตมาก่อนนี่เป็นยังไงคะ
ก็คือจะปวดหัว
อืม
ค่ะ
หงุดหงิดแล้วก็จะร้องไห้เดินอุ้มลูกอย่างนี้ค่ะก็จะร้องอะไรเงี้ย
อืม
อืมค่ะ
มันรู้สึกระแวงไปหมดเลยค่ะ
ตอนนี้คือยังทำงานยังใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันนี้ได้ปกติใช่ไหมคะ
หนูอยู่กับสามีมา6 ปีแล้วค่ะ
ครับ
คือคบใหม่ๆไม่รู้ว่าเขา ทำงานแบบนี้มารู้ภายในระยะเวลา2 ปีที่มีลูกอะค่ะพอรู้ปุ๊บก็คือรับไม่ได้เพราะสภาพจิตใจเราไม่เคยมีสามีแบบนี้ไงคะ
อ
อื
ื
ม
ม
ค่ะ
ค่ะ
คุณภูเองเป็นแม่บ้านหรือเปล่าครับ
ค่ะทุกวันนี้หนูเป็นแม่บ้านไม่ได้ทำงานอะไรเลยค่ะอยู่กับลูก
ครับ
อ๋อค่ะ
สามีก็คือทำงานกลางคืนที่ต้องใกล้ชิดกับผู้หญิง
อืม
มันไม่ใช่ผู้หญิงมันมีหมดเลยทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงและผู้ชายต้องใกล้ชิดลึกซึ้งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะแต่เขาเป็นคนนิสัยที่แบบว่ามีเงินหนูเท่าไหร่เป็นหมื่นเขาก็ให้หนูหมดนะคะเขาไม่เคย
โอ
ค่ะ
เอาไปไหนเลย
้น่ารักมาก
เป็นคนที่รักครอบครัวแต่เรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
หน้าที่การงานพอกลับมาปุ๊บเราก็ไม่สบายใจ
ค่ะ แต่ ด้วยความที่หนูค่ะทำไมตัวหนูเป็นแบบนี้แต่บางทีหนูคิด
อืม
อืม
ว่าหนูอยู่กับลูกหนูเหนื่อยหรือเปล่าที่หนูไม่อยากให้เขาแตะต้องตัวหนูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ตัวเขาต้องการหนูตลอดเวลาเลยค่ะแต่
ครับ
อ๋อค่ะ
ตัวหนูเองหนูไม่ต้องการเขาอะค่ะ
เคยคุยกับแฟนในประเด็นนี้ไหมคะว่าเรารู้ว่าเขารักเราแต่ว่าเรายอมรับกับเหตุการณ์ต่างๆอย่างเงี้ยไม่ได้
ก็บอกกับเขาทุกวันนะคะก็พูดทุกวันนะคะ
ค่ะ แล้วเขาว่ายังไงคะ
ค่ะ เขาบอกว่า บางทีเขาจะบอกเราเลยว่าเขาจะขอเวลาอีก2 ปีได้ไหมเขาทำงานแบบนี้
อืม อ๋อ
ครูจำไว้นะก็คือครูคือเมียพี่ลูกค้าก็คือลูกค้าครูอย่าไปคิดมากื
อ มค่ะ
ค่ะ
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 แต่บางทีเขาบอกกับเราเลยนะคะคุณหมอว่าเวลาเขาไปนอนกับคนเขาไม่เคยมีความสุขแต่เขาอยากได้เงินนะคะ
ค่ะ คุยกันตรงๆแล้วด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็พฤติกรรมเขาในกับการดูแลเราเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิม
ครับ
อืม
นะคะถ้าอย่างนั้นคงต้องหันกลับมามองตัวเองแล้วว่า
ค่ะ
เราจะยังกำไอ้ส่วนที่มันทุกข์อันนี้เอาไว้หรือเปล่า
มีอาการทางจิตด้วยมันจะเกี่ยวข้องกับอาการหวาดระแวงจนไม่ยอมมีอะไรกันกับฝ่ายชายด้วยไหมคะ
ค่ะ คืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้นะคะคือเอาตั้งแต่เบื้องต้นก่อนที่เรียกว่าเราเจอเยอะมากที่สุดกว่า
อืม
ค่ะ
นะคะก็คือเป็นเรื่องของภาวะซึมเศร้า
อืม
คือเริ่มจากกังวลเสร็จแล้วก็มาซึมเศร้าพอซึมเศร้าปุ๊บเครียดรวมกันมากๆค่ะอารมณ์มันก็จะหดหู่ความต้องการทางเพศมันก็ลดลงความหงุดหงิดความรู้สึกว่า
ครับ
ชีวิตนี้อยู่แล้วมันไม่ได้มีความสุขหรือว่าไม่มีอะไรดีมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยมันก็จะตามมาตลอดเวลาเท่าที่ฟังเนี่ยถ้าเกิดได้รับการรักษาเนี่ยอารมณ์จะดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
รักษายากไหมครับคุณหมอ
นะคะ
ต้องใช้ยาไหมคะ
คือเราเชื่อว่ามันเป็นสารเคมีเปลี่ยนแปลงในสมอง
ค่ะ
นะคะพอเปลี่ยนแปลงปุ๊บมันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดตามสารเคมีที่เปลี่ยนไปหมดเลยก็คือมองโลกในแง่ร้ายซึมเศร้าไม่อยากทำอะไรนะคะเหมือนเวลาเราหิวอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราหิวเราก็อยากกินหงุดหงิดเหมือนกัน
หงุดหงิด โมโห
ค่ะ
พวกนี้มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจากร่างกายมันไม่ใช่แค่ใจอยากกินอย่างเดียวแต่ร่างกาย
ค่ะ
ครับ
มันก็หิวด้วยเพราะฉะนั้นพอเป็นโรคซึมเศร้านี่ก็คือสมองเนี่ยก็จะมีสารเคมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปด้วย
อืม
ครับ
งั้นอย่างนี้รักษาก็คือแค่ทานยาปรับสารเคมีในสมองแค่นี้ไหมคะ
ทานยาเนี่ยช่วยได้เนี่ย 50% เนี่ยช่วยได้
เหรอฮะ
ค่ะ
แน่ๆช่วยขึ้นมาเลยค่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็เหมือนกินข้าวแล้วก็หายหิว
ช่วยได้เลย ครับ
ค่ะ
แต่ว่าโรคกระเพาะอาจจะยังไม่หายยังต้องใช้ยาช่วยอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อืม
คะเพราะฉะนั้นการทานยาก็ช่วยได้ครึ่งหนึ่งละที่เหลือเนี่ยก็เป็นอยู่ที่เราจะต้องปรับจิตใจของเราด้วยว่า
ครับ
เราจะหาความสุขให้กับชีวิตเรายังไง
อืม ค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าเราเอาความสุขของเราไปเฝ้ารอกับคนคนหนึ่งคือเฝ้าอยู่กับคนอื่นตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ
บางทีมันก็ผิดหวัง
ครับ
นะคะดังนั้นอาจจะต้องหาความสุขให้ตัวเองอย่างเช่นตัวเองชอบทำอะไรบ้างไม่ใช่ว่า
ค่ะ
นั่งอยู่ในบ้านอย่างเดียวชอบช้อปปิ้งไหมชอบไปปฏิบัติธรรมหรือเปล่า
บางทีหนูก็ชอบไปนั่งสมาธิใช่ไหมคะ
อ๋อ
ดี
ไป
ดี
มาก
ที่วัด
มากเลยค่ะ
แล้วก็แม่ชีก็จะพูดย้ำเสมอว่าหนูลูกคิดอย่างเดียวว่าเราต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นในเมื่อเขาเป็นพ่อของลูกเราแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ถ้าหนูได้ยินคำพูดของแม่ชีคำนี้หนูก็จะสบายใจถ้าไปสมาธิ3 วันกลับมาก็คือจะสบายใจเป็นเดือนเลยค่ะ
อืม
เหรอครับโอ้ดีมาก
อ๋อนั่นแหละค่ะหาสิ่งที่ทำให้ตัวเรามีความสุขบ้างมันก็เหมือนได้ชาร์จตัวเองให้แบตเต็มสักนิดนึง
ครับ อืม
ค่ะ
พอกลับมาเราโอเคเราเจอเรื่องเดิมๆนะคะพอมัน
อืม
บางทีเขาสามีก็
เริ่มทุกข์มากขึ้นแล้วก็กลับไปหาความสุขของเราใหม่ซึ่งเป็นทางเลือกที่ถูกต้องแล้วนะคะ
อืม ใช่
ควรจะ พาสามีไปตรวจเช็คเลือดอะไรบ้างนะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรกันก็ควรจะป้องกันนะคุณภูช่วงเวลานี้อีก 2 ปีก็เก็บเงินออมเงินไว้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ดีไม่ดีพอเขา 40ปุ๊บจะเกษียณจากวงการนี้มีเงินทุนไปลงทุนทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆเขาก็จะได้เปลี่ยนแปลงอาชีพด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะได้สบายใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับคุณภู
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ